สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง Story ครับในวันนี้ผมก็มีเนื้อหาดีๆมาให้น้องๆที่อายุจะเข้าใกล้ 20 ผมมีความคิดว่าถ้าผมสามารถให้คำแนะนำกับคุณผู้ฟังที่อายุใกล้จะ 20 ได้แล้วเนี่ยผมจะมีคำแนะนำไหนบ้างที่จะเอามาให้ซึ่งต้องเรียกว่าพี่ๆเนาะที่เข้ามาฟังคลิปนี้ก็สามารถเข้ามาแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับ สำหรับคนที่อายุจะเข้าใกล้ 20 เนี่ยก็น่าจะอยู่ใน Generation C ส่วนพี่ๆก็จะอยู่ใน Generation X Generation Y ซึ่งก็อาจจะมีฐานะมั่นคงมีครอบครัวมีงานทำแล้วในช่วงชีวิตนี้ซึ่งวันนี้ผมก็เลยได้เขียนเนื้อหาที่เป็นคำแนะนำที่จะเอามาให้คุณผู้ฟังที่อายุจะเข้าใกล้ 20 แล้วมาดูกันว่าผมจะมีคำแนะนำไหนบ้างที่ผมเองก็ได้พบเจอมาแล้วก็อยากที่จะเอามาถ่ายทอดเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ บทเรียนที่ 1 ค้นหาจุดเด่น ของตัวเองให้เจอครับ การค้นพบตัวเองการค้นหาตัวเองการรู้ว่าตัวเองชอบอะไรจริงๆแล้วมันสำคัญพอๆกับการเรียนให้ได้เกรดดีๆการ ใช้ชีวิตที่ประสบความสำเร็จซึ่งเราจะไม่มีทางรู้สึกว่าประสบความสำเร็จเลยถ้าเราไม่ได้หาตัวเองให้เจอเราไม่รู้ว่าเราถนัดอะไรเราไม่รู้ว่าชอบอะไรจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและมีน้อยคน ที่จะพูดถึงครับคุณผู้ฟังตอนที่ผมเรียนในช่วงมัธยมก็ไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญกับการค้นหาตัวเองมากสักเท่าไหร่นักแม้แต่สถาบันการศึกษาเราถูกให้เรียนในสิ่งที่ หลายครั้งเราก็ตั้งคำถามว่าเราเรียนไปทำไม บางวิชาเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้หรือเปล่าซึ่งผมมั่นใจว่าไม่ใช่ผมคนเดียวแน่นอนที่ตั้งคำถามกับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งผมได้เปรียบอย่างหนึ่งในตอนที่ผมกำลังเรียนอยู่คือผมรู้ว่าผมชอบภาษาอังกฤษมากผมชอบถึงขนาดที่ว่าผมสามารถ ฝึกอ่านหนังสือภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ต้องมีใครมาบังคับมันทำให้ผมรู้เลยว่าเฮ้ยผมชอบภาษาอังกฤษจริงๆในห้องเรียนในตอนนั้นผมเป็นคนเดียวที่คาดว่าน่าจะสื่อสารภาษาอังกฤษกับครูได้แล้วมันรู้สึกสนุกยิ่งเราทำเรายิ่งรู้สึกโดดเด่นต่อให้วิชาอื่นเกรดผมจะไม่ได้สูงแต่ทุกครั้งที่ผมเรียนภาษาอังกฤษผมรู้สึกว่า ผมต้องทำวิชานี้ให้ดีซึ่งพอผมจบจากการศึกษามาแล้วมาทำงานสิ่งที่เราให้ความสำคัญสิ่งที่เราคิดว่าเป็นจุดเด่นของเรา มันมาช่วยเราตอนทำงานจริงๆครับคุณผู้ฟังมันทำให้เรารู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราถนัดและเราก็จะมุ่งเป้าไปทางนี้มันทำให้เราเคารพตัวเองมากขึ้นมันทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเรามากขึ้นเพียงเพราะว่าเรารู้ว่าเราชอบอะไรเรารู้ว่าจุดเด่นของเราคืออะไร สำหรับคุณผู้ฟังที่ยังไม่รู้ว่าเอ้ยเรายังไม่รู้เลยว่าเราชอบอะไร สิ่งที่ผม จะแนะนำให้หาก็คือ ลองดูว่าในช่วงเวลาว่างๆเราสามารถทำอะไรได้นานโดยที่ไม่มีใครมาบังคับนั่นแหละครับคือสิ่งที่อาจจะเป็นตัวตนของคุณเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องสังเกตให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นไปอีกบทเรียนข้อที่2ครับ เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี ผมขอถามคำถามกับคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่เลยว่าในชีวิตเราเนี่ยมีไม่ถึง10คนมีไม่ถึง5คนด้วยซ้ำครับใช่ไหมเวลาที่เราพูดอะไรก็ตามเราอยากจะสื่อสารอะไรกับเขาก็ตามมีไม่กี่คนครับที่ตั้งใจฟังเราจริงๆผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ฟังสามารถนับคนได้เลยใช่ไหมครับว่ามีใครบ้างที่สามารถฟังเราได้โดยที่ฟังด้วยความเข้าใจฟังโดยไม่ตัดสิน เพราะหลายครั้งเลยเราเจอคนพูดเก่งมาเยอะแล้วในชีวิตเรามีคนสามารถพูดเก่งสามารถดึงดูดให้เราคล้อยตามได้แต่มีน้อยจริงๆที่จะฟังในสิ่งที่เราพูดซึ่งทักษะการฟังเนี่ยแหละครับมันเท่ากับว่ายิ่งคุณฝึกฝนในทักษะนี้มากเท่าไหร่คุณจะเป็นคนที่เรียนรู้ได้ชาญฉลาดมากขึ้นคุณจะสามารถลดระดับอีโก้ตัวเองลงและก็เรียนรู้จากคำพูดเรียนรู้จากการสื่อสารของอีกฝ่าย และที่สำคัญยิ่งคุณตั้งใจฟังเขาอีกฝ่ายเขาจะยิ่งสนใจในตัวคุณคุณจะยิ่งเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่ดูมีความสุขุมมากขึ้นดังนั้นแล้วทักษะการเป็นผู้ฟังสำคัญมากๆโดยเฉพาะในศตวรรษนี้น้องๆที่จะเข้าใกล้อายุ20ขอให้ฝึกทักษะนี้ไว้ครับมันสำคัญจริงๆนี่เป็นหนึ่งทักษะที่ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรคุณจะเติบโตจากทักษะนี้อย่างแน่นอน บทเรียนที่3ครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อ แน่นอนว่าเราถูกปลูกฝังความเชื่อมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งหลายความเชื่อเลยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่มาที่ไปมันคืออะไร เพียงแต่ว่าคนอื่นเชื่อเราก็เลยเชื่อตาม ซึ่งความเชื่อเหล่านั้นในอนาคตมันมีโอกาสสูงมากที่จะไม่เป็นไปในตามที่ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อ ผมขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังแล้วกัน ในอดีตครับมีคริสตจักรที่ปกครองยุโรปอยู่ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยใครที่เห็นต่างจากคริสตจักรจะถูกนำไปลงโทษถูกนำไปประหารทั้งหมดถือว่าเป็นพ่อมดแม่มดในสมัยนั้นถึงมีประโยคที่ว่าการล่าพ่อมดการล่าแม่มดผมมั่นใจว่าทุกๆคนจะเคยได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหมครับซึ่งนั่นแหละครับนั่นเป็นหนึ่งในยุคตกต่ำของยุโรปมากๆเพราะว่าไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆไม่มีการค้นพบไม่มีการคิดค้นสิ่งใหม่ๆเพราะว่าถ้าคุณค้นพบสิ่งใหม่ๆคุณจะถูกมองว่าเป็นพวกนอกคอกเป็นพวกไม่เคารพคริสตจักรเป็นพวก พ่อมดแม่มด ซึ่งนั่นแหละครับคือการที่คุณคิดจะแหกความเชื่อเดิมๆคุณจะถูกทำโทษในที่สุดสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรพัฒนาเลยสาเหตุสำคัญก็คือไม่มีใคร กล้าเห็นต่างในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อแต่พอในยุคปัจจุบันเริ่มมีการ แตกความเชื่อออกเป็นหลายแขนง มีการตั้งคำถามกับความเชื่อเก่าๆ มีการเปลี่ยนความรู้ มีการ think again นวัตกรรมมันเกิด สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้น โลกมีการหมุนไปไวยิ่งขึ้น นี่แหละครับคือประโยชน์ของการตั้งคำถามกับความเชื่อ และอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อ เพราะในอนาคตมันมีโอกาสเป็นไปได้ที่สิ่งที่เราเคยเชื่อนั้น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง บทเรียนที่ 4 ครับ เชื่อมั่น ในตัวเอง ต่อให้ผมจะพูดว่าเราต้องตั้งคำถามกับความเชื่อของเราก็ตาม แต่ความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเอง มันสำคัญมาก ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณเชื่อว่าคุณจะยิ่งใหญ่ คุณเชื่อว่าคุณจะ มีชื่อจารึกอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ในอนาคต สมองของคุณครับ จิตใต้สำนึกของคุณจะมองหาโอกาสใหม่ๆ จะมองหาการกระทำใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณสำเร็จ แต่ถ้าคุณเชื่อว่า เราเกิดมาต้นทุนไม่มี เราเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย เราไม่มีทางจะประสบความสำเร็จอะไรหรอก หลายคนคิดแบบนี้ คนที่คิดแบบนี้มีอยู่จริงครับ และผมมั่นใจว่าทุกๆคนก็น่าจะเคยเจอ หรือบางทีเราก็เป็นคนนั้นแหละที่คิดแบบนั้นเสียเอง ซึ่งความคิดเหล่านี้แหละครับ มันทำให้คุณไม่ได้มองหาโอกาสใหม่ๆ ไม่ได้มองหาวิธีการใหม่ๆ ต้นทุนมีไม่เท่ากันก็จริงครับ เราทุกคนเกิดมาจนเกิดมารวย ไม่ใช่สิ่งที่เราบังคับได้เลย แต่เราจะตายไปแบบจนๆหรือเปล่า นั่นเป็นสิ่งที่คุณควบคุมได้ครับ อย่างบิลเกตส์เขาก็เคยได้บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดเลย ถ้าคุณจะเกิดมาจน แต่คุณจะผิดทันที ถ้าคุณตายไปแบบจนๆ ดังนั้นขอให้พัฒนาจากสิ่งที่คุณมีเนี่ยแหละครับ คุณยังมีโอกาสที่จะได้ดูคลิปนี้ คุณยังมีโอกาสที่จะฟังในสิ่งที่ผมพูด นี่ก็ถือเป็นต้นทุนที่ล้ำค่ามากๆแล้ว เราทุกคนมีต้นทุนครับคุณผู้ฟัง บทเรียนที่ 5 อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ จริงๆ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ หากคุณผู้ฟังจำได้ผมเคยพูดว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เก่ง มีทัศนคติที่ดี มีต้นทุนที่ดีสักเท่าไหร่ก็ตาม แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมของคุณ ความสัมพันธ์ สภาพแวดล้อมรอบข้าง ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ไม่ดีขึ้นมา เขาก็จะสามารถดึงให้คุณตกต่ำลงมาได้ครับ เขาจะฉุดรั้งคุณมา ถ้าสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น toxic กับคุณ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่ toxic friend หรืออะไรก็ตามแต่ ถ้าเราใช้เวลาอยู่กับสิ่งเหล่านี้นานจนเกินไป สุดท้ายแล้ว จิตใต้สำนึกของเราก็จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นมาครับ เพราะจริงๆแล้วในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเราไม่มีทางเลือกได้ว่าเราจะรับหรือไม่รับสภาพแวดล้อมเหล่านี้ได้หรือเปล่า อยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวเราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเหล่านั้นนานแค่ไหน ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยากจะเป็นคนที่เก่ง หาสภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าสภาพแวดล้อมเหล่านั้นพยายามผลักดันให้คุณพัฒนาตัวเอง บทเรียนที่ 6 ดูแลบุคลิกตัวเองครับ ต่อให้เรื่องของการดูแลบุคลิกการแต่งตัวเนี่ยจะดูเหมือนเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าต่อให้คุณจะเป็นเด็กแต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะดูแลบุคลิก ดูแลสภาพร่างกาย ดูแลการแต่งตัวให้ตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่โดดเด่น เพราะไม่นานเมื่อคุณเติบโตมา คุณก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้อยู่ดี ดังนั้นสู้เรียนรู้ตั้งแต่ตอนนี้ มันจะทำให้เราเป็นคนที่โดดเด่นขึ้นครับ ถ้าเรารู้จักแต่งตัว รู้จักที่จะดูแลตัวเองให้ดี เท่ากับว่าเราให้เกียรติอีกฝ่าย เราให้เกียรติสถานที่นั้น และเราจะได้รับเกียรตินั้นกลับมา หากคุณผู้ฟังเคยดูหนังเรื่อง Kingsman ไหมครับ ที่เขาพูดว่า manner maketh man มารยาทสร้างคนใช่ไหมครับ มารยาทเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์มีความโดดเด่นมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆ มีความโดดเด่นมากกว่าสัตว์สปีชีส์อื่นๆ เพราะเรามีมารยาทครับ บทเรียนที่ 7 อ่านหนังสือและฟังพอดแคสต์ สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล คือการเรียนรู้ คือการฟังพอดแคสต์ครับ ในตอนที่ผมอยู่ชั้นมัธยม ผมโชคดีมากๆที่ผมเจอสิ่งที่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพอดแคสต์คืออะไรใช่ไหมครับ แต่ก็จะมีการที่พูดให้ความรู้พูดให้แรงบันดาลใจ สิ่งที่ผมชอบฟังคือมาจากคุณขุนเขาครับ เขาจะพูดเรื่องของจิตวิทยาเรื่องของการพัฒนาตนเองกับคุณณหนวด ซึ่งผมฟังเรื่องราวแบบนี้ตั้งแต่มัธยมสำหรับผมเป็นเรื่องที่โชคดีมากที่ผมมีโอกาสได้มาเจอสิ่งเหล่านี้ มันทำให้ผมได้รู้จักเรียนรู้ครับ ใช้เวลาก่อนนอนฟังในสิ่งที่มีประโยชน์ ถ้าจะ advance กว่านั้นก็อ่านหนังสือก็ได้ แต่ผมมั่นใจเลยว่าสิ่งนี้แหละจะเปลี่ยนแปลงชีวิตน้องๆที่จะเข้าใกล้อายุ 20 จะทำให้น้องๆได้รู้จักที่จะเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ เปิดโลกใหม่ๆ เปลี่ยน mindset ปรับทัศนคติพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นให้เป็น best version ของตัวเอง การฟังพอดแคสต์ การอ่านหนังสือช่วยได้จริงๆครับ และเป็นสิ่งที่ควรทำตั้งแต่ตอนนี้ บทเรียนที่ 8 ครับ ล้มเหลวให้ฉลาด ลุกให้ไว ต้องยอมรับเลยว่าในช่วงที่เราอายุน้อยๆ ถ้าเราเจอความล้มเหลว ตอนที่เราเจอความล้มเหลว เรารู้สึกยิ้มไม่ออก เรารู้สึกเป็นทุกข์แน่นอน แต่ถ้าคุณผ่านมาได้ คุณจะโดดเด่น คุณจะเป็นคนที่โดดเด่นกว่าคนอื่น เพราะความล้มเหลวเหล่านั้น สุดท้ายแล้วเขาจะกลับกลายมาเป็นบทเรียนให้คุณต่อยอดไปเป็นความสำเร็จได้ และตอนที่เราอายุยังน้อยครับ เราสามารถล้มเหลวได้ เพราะเราสามารถลุกได้ไว ดังนั้นแล้วพยายามลงมือทำให้เยอะ ล้มเหลวให้มาก และเรียนรู้ให้ฉลาด และวันหนึ่งความสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวผมครับ บทเรียนที่ 9 ครับ ฝึกที่จะบริหารเงิน ผมขอเล่าเรื่องราวประสบการณ์ตอนที่ผมได้เงินเดือนครั้งแรกที่เราเรียกกันว่าตกเบิกที่เราจะได้เป็นก้อนใช่ไหมครับ ตอนนั้นผมรับราชการอยู่ ในช่วงชีวิตตอนอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ย ผมไม่เคยได้ตังก้อน ผมไม่เคยได้เงินเดือน แล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าผมขาดหายอะไรไปด้วยนะ ผมก็รู้สึกว่าผมก็ใช้ชีวิตปกติ แต่พอผมเริ่มมีเงินเดือนครับ ตกเบิกครั้งแรกผมได้เงินประมาณ 50,000 ประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วผมไม่รู้ตัวเลยก็คือ ผมสามารถใช้เงิน 50,000 นั้น ภายใน 1 เดือนครับ ภายใน 1 เดือน ซึ่งทั้งที่เมื่อก่อนผมไม่เคยที่จะคิดจะไปช้อปปิ้งหรือจะไปซื้อของอะไรเลยแต่พอผมมีเงิน จิตใต้สำนึกอยู่ดีๆมันก็อยากที่จะได้สิ่งของอยากที่จะได้เสื้อผ้าอยากที่จะได้ของที่เราไม่เคยมีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและผมมั่นใจว่าเราต้องพยายามฝึกฝนที่จะบริหารเงินตั้งแต่ตอนยังมีน้อยๆเพราะถ้าไปรอตอนมีเงินเดือนตอนที่มีเงินก้อนเข้ามา ไม่มีทางครับเราสู้จิตใต้สำนึกเราสู้อารมณ์สัญชาตญาณของเราไม่ไหวเราต้องฝึกกันตั้งแต่ตอนนี้เพราะถ้าไปรอฝึกตอนที่เรามีเงินก้อนเนี่ย ผมมั่นใจว่ายากมากๆเพราะผมเองก็เคยพลาดครับตอนที่ผมได้เงินเดือนมาแรกๆผมก็ไปซื้อของที่ผมไม่เคยมีของที่ผมอยากได้ตอนเด็กๆซึ่งผมพูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าย้อนกลับไปได้ผมจะใช้เงินให้ฉลาดกว่านี้ผมจะเก็บแล้วหาวิธีลงทุนแต่ก็มันผ่านมาแล้วครับผมก็ได้บทเรียนจากตรงนั้นมาแล้วเรียบร้อยคุณผู้ฟัง บทเรียนที่ 10 อย่าเสียเวลาทะเลาะกับคนที่ไม่ต้องการฟังเราเด็ดขาด บางครั้งเวลามีใครก็ตามเห็นไม่ตรงกับเรา ความรู้สึกแรกที่ก็คือความรู้สึกแรกที่มันเกิดขึ้นบางครั้งมันก็เรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะเอาชนะเราต้องการที่จะให้เขาเปลี่ยนความคิดให้ได้ ซึ่งผมบอกเลยว่ายิ่งเราไปยัดเยียดความเชื่อของเราให้อีกฝ่ายมากเท่าไหร่ เขาจะรู้สึกยิ่งอยากต่อต้านความเชื่อของเขามันจะเป็นเกราะกำบังได้หนามากขึ้นครับดังนั้นแล้วเวลาคุณจะทะเลาะกับใครเลือกคนทะเลาะให้ดีถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการเรียนรู้อะไรอยู่แล้วไม่ได้มี growth mindset ไม่ได้ต้องการเปลี่ยนความเชื่ออะไร อย่าไปทะเลาะกับเขาครับการที่จะเปลี่ยนคนเปลี่ยนโลกเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาเป็นสิ่งที่ฉลาดกว่าและเป็นสิ่งที่คุณต้องทำมากกว่าการเลือกที่จะไปทะเลาะเลือกที่จะไปโต้เถียงกับคนที่ไม่ได้ต้องการเรียนรู้อะไรอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เหนื่อยที่สุดในโลกและเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ครับ บทเรียนที่ 11 ระวังอีโก้ของตัวเอง ในยุคสมัยนี้เราสามารถเห็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่อายุยังน้อยใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งที่มันจะมากับความสำเร็จเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยก็คืออีโก้หรือการยึดถือในตัวตนของตัวเอง ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ตอนที่อายุยังน้อยๆผมสามารถมีอะไรบางอย่างที่โดดเด่นกว่าคนรุ่นเดียวกันสิ่งที่มันตามมาแล้วผมไม่รู้ตัวแล้วมันทำลายผม มันคืออีโก้ครับผมมีอีโก้จากความสำเร็จผมมีอีโก้จากการที่ทำอะไรบางอย่างแล้วชีวิตโดดเด่นขึ้นชีวิตประสบความสำเร็จขึ้น แต่พอผมมีอีโก้ ผมรู้สึกว่าผมไม่ฟังใครผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากเรียนรู้อะไรมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่ผมมีอีโก้พุ่งพล่านครับจนครั้งหนึ่งอีโก้เหล่านี้แหละกลับมาทำลายตัวผมกลับมาทำให้ผมรู้สึกเสียความมั่นใจไปถึงที่สุด และบทเรียนเหล่านั้นแหละครับทำให้ผมรู้เลยว่า อีโก้ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าคุณบริหารไม่ดี เขาจะเป็นศัตรูมาทำร้ายคุณ คนที่ประสบความสำเร็จถ้าเขามีอีโก้ครับ ที่เขาสามารถบริหารได้ เขาจะเป็นคนที่ดูสุขุม เขาจะเป็นคนที่วางตัวดี ถ้าคุณไม่มีอีโก้เลย คุณก็จะขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณก็จะไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจอะไร ดังนั้นผมจะไม่บอกว่าห้ามมีอีโก้ แต่ขอให้บริหารอีโก้ให้ดีในทุกๆครั้งที่คุณประสบความสำเร็จไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่ ขอให้พึงระลึกไว้ว่า คุณยังมีอีกหลายสิ่งที่คุณยังไม่รู้ และคุณไม่มีทางที่จะรู้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอให้อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง และนี่แหละครับ จะทำให้อีโก้ของคุณอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุด บทเรียนสุดท้ายครับ บทเรียนที่ 12 เรียนรู้ที่จะสร้างทัศนคติที่เป็นผู้นำ ผมมั่นใจเลยว่าในยุคสมัยนี้อาชีพที่เราอยากจะเป็นมากที่สุด อาจจะไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ทนาย ไม่ใช่ทหาร ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผมไปถาม เด็กรุ่นใหม่ในยุค generation นี้ครับ วัยรุ่นในยุคนี้ สิ่งที่เขาอยากเป็นคือเขาอยากเป็น CEO บ้าง เขาอยากไปเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยทำ เขาอยากเป็นนายตัวเอง เขาอยากเป็นฟรีแลนซ์ เทรนด์มันเปลี่ยนไปครับ ซึ่งผมเห็นด้วย เพราะว่าสิ่งที่คนส่วนใหญ่ในยุคนี้อยากเป็น สิ่งหนึ่งคือความเป็นผู้นำ เราอยากจะเป็นผู้นำ เราอยากจะเป็นผู้นำชีวิตตัวเอง เราไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การบงการของใครอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น และผมชื่นชมน้องๆที่ สามารถสร้างทัศนคติที่เป็นผู้นำได้ดีกว่ายุคสมัยก่อนมากๆ เพราะ ผมมั่นใจเลยว่าด้วยเทคโนโลยีที่เข้ามาด้วยนวัตกรรมใหม่ๆที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลก มันทำให้เราเห็นโอกาสมากขึ้น มันทำให้เรามองเห็นว่าจริงๆแล้ว เราไม่ต้องใช้ชีวิตด้วยการเป็นลูกน้อง หรือเป็นลูกจ้างตลอดชีวิตก็ได้ เราสามารถเป็นผู้นำตัวเองได้ เราสามารถเป็นนายของตัวเราเองได้ นี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในความคิดของเด็กรุ่นใหม่ หลายคนอาจจะมองว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีความอดทน แต่ผมมองไปอีกแบบ ผมมองว่าเด็กรุ่นใหม่เขามองเห็นโอกาสเยอะ เขารู้ว่าอะไรที่เขาไม่ชอบ เขาไม่ควรจะเสียเวลากับสิ่งเหล่านั้น เขาอยากจะใช้เวลาใช้พลังงานไปกับสิ่งที่เขาต้องการมากกว่า นี่คือสิ่งที่ผมเข้าใจกับเด็กรุ่นใหม่ เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ เป็นจริงๆผมก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะ แต่ผมแค่อายุ 23 แค่นั้นเอง ผมเกิดในช่วงปี 1999 ก็ ปีนี้ก็จะเข้าอายุ 24 แล้ว จริงๆผมก็ถือว่าเป็นเด็กครับ แต่ผมก็ยังมีคำแนะนำหลายอย่างที่อยากจะแนะนำให้น้องๆที่เข้าใกล้อายุ 20 ผมมั่นใจเลยว่าเมื่อเราโตมาความเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดเยอะกว่านี้แน่นอน การเรียนรู้การมีชีวิตแบบ lifelong learning คือสิ่งหนึ่งที่จะตอบโจทย์ในยุคสมัยนี้ได้ดีที่สุด เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราหยุดเรียนรู้ เราจะถูกโค่นล้มครับ เราจะถูก disrupt จากคนที่เรียนรู้ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นขออย่าให้หยุดเรียนรู้ครับ และทั้ง 12 บทเรียนนี้ สิ่งสำคัญก็คือเกมนี้ ไม่มีเส้นชัยครับ คุณต้องทำตลอดชีวิต ถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่ เท่ากับว่าคุณเดินถอยหลัง นี่ก็เป็นคำแนะนำที่ผมนำมาให้คนที่อายุจะเข้าใกล้ 20 นะครับ ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเป็นกำลังหลักเปลี่ยนแปลงโลกสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งก็ขอให้ น้องๆทุกคนที่โตมาเป็น คนที่มีคุณภาพสามารถพัฒนาโลกได้ ไม่จำเป็นต้องพัฒนาประเทศนี้ก็ได้ครับ ขอให้คุณเป็นคนดีและสามารถพัฒนาโลกได้ ผมชื่นชมน้องๆที่มีความฝันที่อยากจะเมื่อโตไปอยากจะไปทำงานที่ต่างประเทศ อยากจะไปเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ผมว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ เรามีชีวิตที่โดดเด่น เพราะว่าการออกไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นการออกจาก comfort zone ที่ต้องใช้ความกล้าพอสมควร และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำครับเป็นข้อแถมก็คือ อยากให้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไว้ ภาษาอังกฤษสำคัญมาก สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเห็นได้ชัดเลยก็คือคนไทยค่อนข้างที่จะพูดภาษาอังกฤษได้น้อยถ้าเทียบกับต่างประเทศ หรือแม้แต่เทียบในทวีปเอเชียด้วยกันเอง คนไทยพูดภาษาอังกฤษได้น้อยครับ แต่ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษได้ ทัศนคติของคุณ mindset ของคุณจะเปิด กว้างมากๆ การเรียนภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูดภาษาอังกฤษได้ อาจจะไม่ได้พูดเหมือนเจ้าของภาษา แต่ผมมั่นใจเลยว่าการที่ผมพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยแหละ มันทำให้หน้าที่การงานของผมในช่วงที่ผมยังเป็นพนักงานอยู่เนี่ย มันทำให้ผมเติบโตได้เร็วมากๆ ในการที่ผมสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ และสิ่งสำคัญก็คือยิ่งคุณรู้ภาษาเยอะ ก็เท่ากับว่าคุณรู้วัฒนธรรมของเขาเยอะ คุณก็จะไม่จำกัดอยู่ในกรอบความเชื่อเดิมๆ คุณจะคอยเปลี่ยนความเชื่อตลอด เพราะคุณได้รับวัฒนธรรม รับอิทธิพลจากความเชื่อจากต่างประเทศเข้ามา นี่แหละครับ จะทำให้คุณเป็นคนไม่หยุดเรียนรู้ นี่ก็เป็นบทความที่ผมเขียนขึ้นมาเอง แล้วก็ผมมั่นใจว่าคุณผู้ฟังทุกคนเลยไม่ว่าจะอยู่ในเจเนอเรชันไหน ได้ประโยชน์จากบทความนี้อย่างแน่นอน และถ้าคุณผู้ฟังชอบ story ใน episode นี้ครับ คุณผู้ฟังสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับ แล้วก็ร้านหนังสือของผมมีหนังสือเล่มนี้มาขายแล้วนะครับ เอาตรงๆหายากมากๆ และถ้าคุณผู้ฟังอยากอุดหนุนนะครับ The Psychology of Money หนังสือการเงินแห่งศตวรรษที่ 21 ผมสามารถพูดแบบนี้ได้เลย เป็นหนังสือที่ดีจริงๆ เดี๋ยวผมจะรีบ pre-order มาลงขายให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่คอยสนับสนุน และก็ติดตามมาจนถึงตอนนี้ และผมรู้สึกดีทุกครั้งที่ผมได้สร้างคุณค่าให้คุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังที่ได้ฟังคลิปผมและนำไปพัฒนาตัวเองและชีวิตดีขึ้น ผมถือว่าผมประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดแล้วครับ แล้ววันนี้ผม Lion The Library ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ